สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการปรับระดับเสียงกันนะคะ ว่าจะมีวิธีการปรับระดับเสียงอย่างไรให้กับคลิปแต่ละคลิปรวมถึงในแต่ละแทร็กเพื่อให้เสียงนั้นมันมีความราบรื่นแล้วน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอยกตัวอย่างจากที่ที่ได้ทำก่อนหน้านี้เอาไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเสียงอัดของดิฉันนะคะ ที่ทำการตัดไว้เป็นแทร็กแทร็กแล้วนะคะ แล้วก็เสียงตรงนี้คือเสียงที่ไปดาวน์โหลดมาจากของ YouTube นะคะ เป็นเสียงดนตรี แล้วตรงนี้ก็คือเป็น Sound Effect ที่ไปดาวน์โหลดมาจาก YouTube เหมือนกัน แล้วก็ได้ทำการตัดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ฟังแต่ละแทร็กก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดจากสองแทร็กนี้ก่อน ทีหนึ่งนะคะ โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียง เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าโปรแกรมอ่ะนะคะ นี่ก็คือจะมีการตัดเว้นช่องๆไว้แล้วอ่ะทีนี้เราเลือกโซโล่ตัวนี้ การโซโล่ก็คืออ่าเลือกเฉพาะแทร็กนั้น ก็จะเป็นเสียงดนตรีนะคะเรื่อยๆแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น Sound Effect ค่ะอ่าเราก็จะเห็นเป็นเสียงเด็กร้องนะคะอ่ะทีนี้เราเปิดทั้งสามแทร็กมาก่อนเลย สมมุติว่าเราได้แทร็กมาทั้งหมดสามแทร็กนี้นะคะ แล้วเรามีความเห็นว่าเราจะเอาเสียงเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนลายลาย main ก็คือต้องการให้เสียงเนี่ยมีความเด่นแต่ฟังแล้วมีความ smooth แต่ถ้าเราใช้แต่เสียงเฉยๆอย่างเดียว ทีหนึ่งนะคะ โปรแกรมก็จะทำการมันก็จะดูห้วนๆไปนะคะอ่ะเราก็จะอาจจะมีเสียงประกอบบรรเลงคอคลอนะคะ ตามตามคลิปเสียงที่เราพูดไปด้วยอ่ะเดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ไปก่อน ทีหนึ่งนะคะ โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียง เราจะสังเกตได้อย่างไรว่า
โปรแกรมอัดเสียงให้
เมื่อเราลองฟังดูแล้วเนี่ยนะคะ คือจะสังเกตเห็นได้ว่าเสียงของดนตรีเนี่ยมันกลบเสียงพูดไปเลย ถูกไหมคะ ในเมื่อถ้าเสียงดนตรีเนี่ยกลบเสียงพูดไปก็จะทำให้เสียงที่เราต้องการที่จะให้เป็นเมนหลักเนี่ยในขณะนี้ให้เด่นขึ้นมาเนี่ยมันมันไม่เด่น ดังนั้นเราก็ใช้เทคนิคในการลดเสียงดนตรีคลอลง วิธีการลดเสียงก็คือก็คือแท็กนี้เป็นเสียงเป็นแท็กดนตรีที่ใช้สำหรับคลอคลอเพลงนะคะคลอเพลงเบาๆเพื่อประกอบเสียงการพูดนะคะ เราก็เลื่อนเมาส์มาตรงเส้นขีดตรงนี้นะคะ จะขึ้นคำว่า volume ให้เราคลิกแล้วลากลงนี่คือลด volume ลงนะคะ ทีนี้เราลด volume ที่ดนตรีแล้วเราก็ลองฟังใหม่ทีนึงนะคะ โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียงอ่าเสียงดนตรีเบาลงแล้วใช่ไหมคะ เสียงดนตรีคลอเบาลงแล้ว แต่เสียงคนพูดอาจจะยังเบาอยู่เหมือนกัน เราลองปรับได้นะคะ อันนี้เราก็ปรับเสียงคนพูด เราก็มาเลื่อนที่ตรงเส้นสีนี้เหมือนเดิม สีเหลืองๆและปรับขึ้นนะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะ หลังจากที่เราตัดเป็น track track ลงมาแล้วเนี่ย เวลาเราปรับระดับเสียงเนี่ย เราจะปรับได้เฉพาะ track นั้น ส่วน track อื่นๆที่เราได้ทำการ split ไว้แล้ว คือตัดไว้แล้วเนี่ย มันจะไม่ไม่ปรับตามนะคะอ่ะดังนั้นเราก็มาลองฟังก่อนนะคะ
ทีนึง
โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียง เราจะสังเกตได้อย่างไรว่า เสร็จแล้วเราปรับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ปรับก็เป็นยังไงคะ ก็ทำให้เสียงตรงนี้นั้นเบาลงนะคะ เบาลง เราก็อาจจะต้องทำการปรับทุกตัว แต่ถ้าทางให้ดีก่อนที่เราจะตัดคลิปตรงนี้นะคะ ออกเป็นส่วนๆเนี่ย เราอาจจะปรับระดับเสียงตั้งแต่แรกเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนหลายอย่าง แต่ว่าการตัดแบบนี้ก็ก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะมาปรับเสียงอีกทีหลังนะคะ ก็สามารถก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เสียงนั้นนะมันมีความ smooth ขึ้นด้วยนะคะ วิธีการก็คือ เราเลื่อนเส้น time ตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้วคลิกจุดนี้นะคะ เพื่อให้เกิดจุดตัวนี้ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งจุดเพื่อให้เกิดจุดตัวนี้ แล้วลากลงมานะคะ ลากลงมาอย่างนี้ หมายถึงว่า คลิปนี้เขาจะเล่นเสียงตัวนี้ไปเรื่อยๆ ในระดับเดียวกันนะคะ จนกว่าจะถึงจุดตรงนี้ เขาจะค่อยๆเบาเสียงลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอ่ะลองดูทีนึงนะคะ โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียงอ่านะคะนะคะ
ทีนึง
โปรแกรมก็จะทำการอัดเสียงอ่ะก็จะค่อยๆเบาลงใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็อาจจะเพิ่มอีกหนึ่งเทคนิคก็คือในคลิปนี้นะคะอ่าถ้าเราต้องการให้เสียงดนตรีตัวนี้ดังขึ้น เราก็ split มันนะคะ split split จนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก split แล้วต้องการช่องตรงนี้ให้ดังขึ้น เพราะว่าเราต้องการเบาเสียงคนและ เราอาจจะเลื่อนตรงนี้ออกไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ได้เลื่อนออกไปหน่อยหนึ่ง อ่ะเลื่อนมาติดนี้ก็ได้เลื่อนมาติดก่อน นะคะ แล้ว ตรงนี้เราปรับระดับเสียงขึ้นเพื่อให้เด่นขึ้นมาในช่วงที่ตรงนี้ เขาเป็นช่องว่างนะคะอะลองฟังดู ทำการอัดเสียง เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าทำการอัดเสียง อ่ะเสียงตัวนี้ก็จะดังขึ้นขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อ่ะก็จะดังขึ้นมาทีนี้ ตรงนี้เราต้องการที่จะให้ เสียงค่อยๆเบา แล้วดังขึ้นก็มาคลิกเลือกจุดตรงนี้ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งจุด โดยที่จุดที่อยู่ซ้ายสุดให้ลากลงมา ก็คือเมื่อมันเล่นถึงตรงนี้ปุ๊บเสียงมันจะค่อยๆดังขึ้นนะคะ อะลองดูการอัดเสียง เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าโปรแกรมอัดเสียงให้สังเกตจาก ตรงนี้นะคะอาจจะอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวขยับขยับพื้นที่ตรงนี้ให้เห็น นะคะขยับพื้นที่ตรงนี้ให้เห็น อ่ะเราเลื่อนออกมาก่อน แล้วก็ตรงนี้ เราสามารถทำการ รวมได้ คลิกลากตรงนี้นะคะแล้วก็ เลือก merge คลิปนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ชิดเกินมันเลยยัง merge ไม่ได้ อ่ะ อ่ะทีนี้มาถึงตรง นี้ เราจึงจะตัด สปลิตมันออก นะคะแล้วเลื่อนตรงนี้ไปถอยไปข้างหลัง ถอยไปก่อนนะคะเอาไปแค่นี้ส่วนตัวนี้เราปรับเสียงให้ดังขึ้น อ่ะแล้วก็ตรงนี้ค่อยๆดัง เสียง เราจะสังเกต การปรับเสียงนะคะนอกเสียจากว่าเราปรับ ตรงนี้แล้วนะคะ เราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็มาปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งจะสังเกตว่าเสียงตรงนี้ค่อนข้างดังแต่ตรงนี้ค่อนข้างเบาเราสามารถ ลากคลุม ในส่วนที่มันเบาตรงนี้ ทั้งหมดแล้วต้องการที่จะปรับเสียงให้มันดังขึ้นโดยคลิก แล้วลาก ให้มันเป็นบวกเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไปที่ multitrack นะคะซึ่งตรงนี้ เสียงมันจะดังขึ้นอีกนะคะอ่ะลองฟังดู เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าโปรแกรมอัดเสียงให้สังเกตจาก คลื่นเสียงที่ขึ้นตรงนี้นะคะ นี่คือเสียงเราได้ทำการอัดไปแล้วนะอ่ะทีนี้คือนี่คือสอง track ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราปิด track ที่สาม เสร็จแล้วถ้าเราต้องการจะมี Sound Effect เพิ่ม เราก็เหมือนมาซ้อนอีกหนึ่ง track นะคะ ก็คือซ้อนอีกหนึ่ง layer นั่นเองนะคะอ่ะ เราลองดูฟังดู
เสียง
เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าโปรแกรมอัดเสียงให้สังเกตจาก
อ่านะคะ
นะคะ นี่ก็คือเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ว่าเราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ของการเพิ่มลดเสียงนะคะ วิธีการนอกจากที่เราจะคลิกตรงตรงจุดนี้แล้วเรายังสามารถคลิกได้หลายจุด นะคะ แล้วอยากให้ตรงไหนมันดัง อยากให้ตรงไหนมันเบา อยากให้ตรงไหนมันค่อยๆดังแล้วค่อยๆเบา เราก็ลองเล่นตรงจุดนี้ดูนะคะ อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกัน อาจจะลองลากจุดอย่างนี้นะคะ อ่ะค่อยๆเล่นแล้วค่อยๆเบา แค่นี้ก็สนุกแล้วค่ะ ถ้าลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับการปรับเสียงนะคะ ในส่วนของคลิปที่เราจะทำการตกแต่งนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็สอบถามมาได้ หรืออยากเรียนแบบไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ